อย่าพูดลองดีกับหลวงปู่นะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน คุณลำยองได้เล่าประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองมาแล้ว เมื่อเดือนอะไร คุณลำยองก็จำไม่ได้ ซึ่งคุณลำยองได้เล่าในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ว่า วันหนึ่ง คุณลำยองไปธุระที่วัดธาตุทอง เพื่อนำเงินไปทำบุญ ส่งไปที่ลอสแองเจลิสในสหรัฐอเมริกา คุณลำยองก็ได้ไปหาท่านพระครูสมบุญ ท่านบอกผู้ที่ร่วมกุศล จะได้ของที่ทำไว้สมนาคุณสำหรับผู้บริจาคโดยเฉพาะ โดยของสมนาคุณนี้เป็นวัตถุมงคล จะต้องให้หลวงปู่แหวนอาราธนาจิตให้ก่อน ซึ่งหลวงปู่แหวนท่านชรามากแล้ว จำเป็นจะต้องนำขึ้นไปมอบให้ท่าน เพื่อทำพิธีพุทธาภิเษกที่วัดดอยแม่ปั๋งจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อคุณลำยองได้ฟังก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาขึ้นมาทันที นึกอยากจะไปหาหลวงปู่แหวนเพื่อนมัสการท่านที่เชียงใหม่ ซึ่งเวลาต่อมา บังเอิญเพื่อนคุณลำยองได้สร้างพระประธาน และได้นำไปประดิษฐานที่วัดศรีนาชื่น ในตัวเมืองจังหวัดน่าน คุณลำยองนึกว่าคราวนี้คงมีโอกาสที่จะเลยขึ้นไปนมัสการหลวงปู่แหวนที่จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อคุณลำยองและเพื่อนตกลงวันเวลาที่จะไปได้แล้ว ได้นัดวันออกเดินทางจากกรุงเทพเพื่อขึ้นไปที่วัดศรีนาชื่นในจังหวัดน่าน พอถึงเวลานัดหมายก็เดินทางไปที่วัดศรีนาชื่น พอเสร็จจากถวายองค์พระที่วัดศรีนาชื่นเรียบร้อยแล้ว คุณลำยองและเพื่อนก็ตกลงมุ่งหน้าขึ้นไปเชียงใหม่ ตั้งใจจะไปที่วัดดอยแม่ปั๋งเพื่อนมัสการหลวงปู่แหวนตามที่คุณลำยองตั้งใจไว้ตลอด คืนนั้นคุณลำยองและเพื่อนได้พักค้างคืนอยู่ในโรงแรมที่เชียงใหม่ โดยตั้งใจว่าจะเดินทางไปวัดดอยแม่ปั๋งตั้งแต่เช้าตรู่ กะว่าจะไปถึงก่อนท่านฉันเช้าเสร็จ ก่อนนอนคุณลำยองนึกถึงหลวงปู่แหวน จึงตั้งจิตอธิษฐานว่า
เจ้าพระคุณ พรุ่งนี้เช้า ขอให้ดิฉันได้มีโอกาสนมัสการหลวงปู่แหวนด้วยเถิด
แต่แล้วมีความรู้สึกว่ามีรูปหน้าคนแก่มาลอยอยู่ตรงหน้า คุณลำยองเห็นหน้าชัดเจน จะว่าฝันก็ไม่ใช่ จะว่าหลับก็ไม่เชิง นึกอยู่ในใจว่า โรงแรมนี้มีวิญญาณมาหลอกหลอน เมื่อคิดเช่นนั้น คุณลำยองจึงสวดมนต์แผ่ส่วนกุศลไปให้
วิญญาณที่อยู่ในบริเวณนี้ จงได้รับส่วนกุศลที่ดิฉันได้แผ่ไปด้วยเถิด
แล้วไม่นาน คุณลำยองก็หลับไป รุ่งเช้า คุณลำยองกับเพื่อนเอารถออกแต่เช้าเพื่อจะให้ทันก่อนท่านฉันเช้าเสร็จ แต่บังเอิญเกิดมีอุปสรรคเพราะเวลาเช้าปั๊มน้ำมันทางเมืองเชียงใหม่ยังไม่เปิด เขาจะเปิดขายเวลาหกโมงเช้าหรือย่ำรุ่งจึงจะเปิดปั๊ม ไม่ได้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนที่กรุงเทพ คุณลำยองก็ต้องรอจนกว่าปั๊มน้ำมันจะเปิดขาย เมื่อปั๊มน้ำมันเปิดแล้วจึงขับรถไปเติมน้ำมันเติมน้ำสูบลม คุณลำยองก็ถือโอกาสแวะเข้าไปดูของในตลาด คนในตลาดถามคุณลำยองว่า จะไปไหนกัน คุณลำยองบอกว่า จะไปนมัสการหลวงปู่แหวนที่วัดดอยแม่ปั๋ง คนในตลาดบอกว่า ป่านนี้ยังไม่ไปคงไปไม่ทันท่านหรอก เพราะเมื่อหลวงปู่ท่านฉันเช้าเสร็จแล้ว ท่านก็จะเข้ากุฏิแล้วไม่ออกมาให้ใครพบอีกเลย ท่านจะฉันเช้าเสร็จประมาณสองโมงเช้า คุณลำยองได้ฟังคนในตลาดพูดเช่นนั้นก็ไม่สบายใจ แต่คุณลำยองก็ยังมีความหวัง และได้ปลอบใจตัวเอง คิดในใจว่า จะต้องได้พบท่านแน่ๆ เพราะเมื่อคืนคุณลำยองได้ตั้งจิตบอกท่านไว้แล้วว่า คุณลำยองจะไปนมัสการท่าน เพราะคุณลำยองได้ตั้งจิตอธิษฐานบอกท่านไว้แล้ว เมื่อคุณลำยองและเพื่อนไปถึงก็เกือบสามโมงเช้าแล้ว ได้ทราบว่าหลวงปู่แหวนและพระกำลังฉันอาหารก็ดีใจ เพราะมีโอกาสได้นมัสการท่านแน่ๆ คุณลำยองกับเพื่อน จึงชวนกันนั่งคอยท่านอยู่ข้างนอกคิดว่าเมื่อท่านฉันเช้าเสร็จแล้วก็จะเข้าไปกราบท่าน ในขณะกำลังคิดอยู่ ก็มีคนออกมาบอกว่า หลวงปู่กำลังคอยให้เข้าไปข้างใน คุณลำยองสงสัยว่าท่านรู้ว่าเราจะมานมัสการท่านได้อย่างไร เรารีบเข้าไปกราบนมัสการท่าน พอเงยหน้าขึ้นมาเห็นท่านคุณลำยองก็ตกใจขนลุกซู่ เพราะใบหน้าที่ลอยอยู่ที่โรงแรมหลังจากที่คุณลำยองอธิษฐานจิต กับหน้าหลวงปู่แหวนนั้นเป็นใบหน้าเดียวกัน ท่านก้มหน้ามองลอดแว่นแล้วยิ้มให้กำลังใจ เหมือนจะแสดงว่าที่เราอธิษฐานจิตที่จะมานมัสการในเช้าวันนี้ท่านรู้หมดแล้ว พระที่เป็นศิษย์ของท่านได้บอกว่า คุณนี่มีบุญนะ หลวงปู่กำลังคอยคุณอยู่ ไม่อย่างนั้นคงไม่ได้พบเช้านี้แน่ๆ เพราะเช้านี้ท่านฉันช้ากว่าธรรมดา เมื่อท่านฉันเช้าเสร็จแล้วหลวงปู่ก็ให้ลูกศิษย์เอาขันไปตักน้ำมาทำน้ำมนต์โดยเฉพาะ เมื่อทำน้ำมนต์เสร็จแล้ว ท่านก็ชี้ไปที่พระรูปหนึ่ง หลวงปู่บอกว่า พระองค์นี้กับหลวงปู่พรมน้ำมนต์ให้ก็เหมือนเหมือนกัน พระรูปนั้นทราบว่าท่านชื่อพระทองใส หลวงปู่ยิ้มแล้วยังบอกว่าพรหมให้โชคโชคเลยนะ แล้วหลวงปู่ท่านก็ถือไม้เท้าลุกจากที่นั่ง มีพระพยุงให้ท่านลุกขึ้น แล้วท่านก็เดินไม้เท้ายันกายเดินออกมารูปเดียวอย่างที่เคย แล้วก็เข้ากุฏิไป พระที่นั่งข้างๆท่านบอกว่า ถ้าผู้ที่ไม่มีความศรัทธาและจิตไม่เป็นกุศลที่จะมาหาท่าน หลวงปู่ก็จะรีบเข้ากุฏิไม่ยอมพบด้วย แต่ถ้ามีจิตศรัทธาท่านก็จะคอยเพื่อที่จะให้ได้พบท่าน เมื่อหลวงปู่เข้าไปในกุฏิแล้ว พระทองใส ท่านก็ถามคุณลำยองว่า โยมมาจากไหน คุณลำยองก็บอกท่านว่า เพื่อนดิฉันสร้างพระได้นำเอาไปถวายที่วัดศรีนาชื่นที่เมืองน่าน แล้วก็ตั้งใจว่าจะมานมัสการหลวงปู่แหวนที่วัดดอยแม่ปั๋ง อยากจะได้ธรรมของพระสุปฏิปันโน ท่านพระทองใสเมื่อได้พรมน้ำมนต์ให้เสร็จแล้ว ท่านก็ให้ทำอย่างจับใจ กล่าวถึงอานิสงส์ของการสร้างพระ เพื่อนคุณลำยองที่ได้สร้างพระก็มีความปิติยินดี นั่งฟังอย่างตั้งอกตั้งใจ คุณลำยองมองดูท่านทองใสเวลาให้ทำนั้น ท่าทางของท่านมีสง่าราศี น่าเคารพนับถือ นี่เป็นเรื่องอัศจรรย์ที่คุณลำยองประสบมาด้วยตัวเอง ต่อมา บุตรเขยของคุณลำยอง ซึ่งไม่เชื่อเรื่องอภินิหารจึงอยากจะลองดีกับหลวงปู่ จึงขึ้นไปหาหลวงปู่ที่วัดดอยแม่ปั๋ง ระหว่างอยู่ในรถ บุตรเขยของคุณลำยอง นินทาหลวงปู่แหวนมาตลอดทาง ทั้งที่ไม่เชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์และอภินิหาร แต่ก็จัดแจงซื้อของมาถวายหลวงปู่แหวนในเช้าวันนั้น บุตรเขยของคุณลำยองไปถึงที่วัด แต่หลวงปู่ลุกจากที่ฉันเช้าและเดินเข้ากุฏิของท่านไป บุตรเขยคุณลำยองรีบเดินตามแต่ก็ไม่ทัน เพียงแต่เห็นหลังท่านไวๆหลวงปู่แหวนเปิดประตูเข้าไปในกุฏิแล้วลงกลอนข้างใน ลูกเขยคุณลำยองตามไม่ทัน จึงร้องนิมนต์ท่านแต่ร้องนิมนต์เท่าไหร่ท่านก็ไม่ออกมา ลูกเขยคุณลำยองอารมณ์เสีย กะจะกระชากประตูเข้าไปเอามือตบประตูและร้องตะโกนบอก
นิมนต์หลวงปู่ผมจะมาถวายของขอให้ออกมารับด้วย
เมื่อเห็นหลวงปู่แหวนเงียบก็ใช้มือทุบบานประตูหน้าต่าง บอกนิมนต์ออกมาจะถวายของ เสียงหลวงปู่ดังออกมาจากข้างในว่า เอาไปถวายพระองค์ไหนก็ได้บุญเหมือนกัน แต่บุตรเขยของคุณลำยองยังไม่ยอมแพ้ ทำท่าจะพังประตูหน้าต่างเข้าไป พูดโดยอารมณ์ที่รุนแรงว่า
อยากจะลองดีกับพระองค์นี้นัก
พระที่ยืนมองดูเหตุการณ์ก็พูดเตือนว่า โยมอย่าพูดแบบนั้นกับหลวงปู่ เดี๋ยวจะไม่ได้กลับนะ แต่บุตรเขยคุณลำยองไม่สนใจ หลังจากนั้นเมื่อขับรถจะกลับกรุงเทพออกจากเขตเชียงใหม่ได้ไม่นาน มาถึงระหว่างทางก็เกิดพายุ ท้องฟ้ามืดมัวลงทันที ลมพายุหมุนหมุนตัวขึ้นเป็นก้อน วนเวียนอยู่รอบรถซัดฝุ่นทรายฟุ้ง มองไม่เห็นทางข้างหน้าและข้างหลังรถ ก่อนจะเกิดพายุหมุนมองเห็นแต่ไกลว่า ข้างหน้ามีรถบรรทุกน้ำมันกำลังจะวิ่งสวนทางมาโดยความเร็วสูง ทางด้านหลังก็มีรถอีกหลายคันตามมาอย่างกระชั้นชิด คุณลำยองตกใจมาก ไม่นึกไม่ฝันว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้น นึกขึ้นได้ว่า พระที่ดอยแม่ปั๋งท่านเตือนว่า อย่าไปลองดีกับหลวงปู่นะ เดี๋ยวจะไม่ได้กลับ พอมีสตินึกขึ้นได้ ลูกเขยคุณลำยองก็ยกมือพนมตั้งจิตด้วยความกลัว นึกถึงความผิดที่ได้แสดงออกทั้งกายวาจาใจ ที่ได้ล่วงเกินหลวงปู่ท่าน จึงตั้งจิตอธิษฐานขอขมาลาโทษหลวงปู่แหวน ขอให้ท่านโปรดยกโทษให้ด้วยเพราะที่ทำไปนั้นรู้เท่าไม่ถึงการ ทันใดนั้นเองท้องฟ้าที่มืดมัว ก็กลับแจ่มใสเหมือนเดิม พายุได้หายไป จึงได้มองเห็นรถบรรทุกน้ำมันที่ห้ามล้อหยุดจนเกือบจะชนกันกลางพายุแต่โชคดีที่ต่างหยุดไว้ทัน ส่วนรถที่ตามมาด้านหลัง ผู้คนต่างตื่นเต้นตกใจและตกตะลึง ทุกคนนึกว่าคราวนี้ไม่รอดก็ต้องตาย เพราะรถบรรทุกคันนี้วิ่งมาด้วยความเร็วสูง และเกิดพายุหมุนปิดบังทางอย่างไม่ทันรู้ตัวมองไม่เห็นถนน ไม่คิดว่าจะรอดพ้นจากการชนอย่างปาฏิหาริย์ เพราะต่างคนต่างห้ามล้อรถหยุดอย่างกระทันหัน หน้ารถลูกเขยกับหน้ารถบรรทุกน้ำมันเกือบจะประสานงากันเข้าแล้ว ส่วนรถตามหลังก็เกือบจะชนท้ายกันเป็นแถว ทุกคนที่นั่งมาในรถใจหายใจคว่ำขวัญเสีย ตกใจตัวสั่นกลัวกันทุกคน ไม่คิดว่าจะปลอดภัยเพราะพายุจางหายไปทันที หากพายุไม่หยุดหลายชีวิตคงจะจบสิ้นลงกลางถนนอย่างแน่นอน นับตั้งแต่วันนั้นมา ลูกเขยของคุณลำยองก็เคารพนับถือหลวงปู่แหวนขึ้นใจ ตลอดมาจนถึงทุกวันนี้